สวัสดีครับกลับมาพบกับพอดแคสต์ของ Paksa อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็น episode ที่ สิบสาม นะฮะ เราจะมาพูดกันในเรื่องของว่า WWE เนี่ย ทำไมเขาถึงใช้นักมวยปล้ำอย่างเหมาะสมไม่ได้ นะครับ ทุกคนเนี่ยก็คงมีความคิดคล้ายๆกันนะว่า เอ้ย นักมวยปล้ำใน WWE เนี่ยแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลย หลายๆคนนี่คือระดับตำนานในค่ายอินดี้ในค่ายต่างๆ ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ใน WWE ด้วยซ้ำ แต่ทว่าทำไมทุกคนที่เข้ามาใน WWE ถึงกลายเป็นนักมวยปล้ำระดับรอง แต่นักมวยปล้ำที่อยู่ในระดับที่สูงเนี่ยกลับกลายเป็นนักมวยปล้ำที่ ไม่เก่งเลย ไม่มีความสามารถใดๆ ไม่ได้เป็นที่ถูกใจของแฟนๆ นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เรื่องราวที่ WWE ได้สานต่อนั้นเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่อง นะครับ การทำเรื่องราวของเขาในส่วนของมวยปล้ำเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่ต่อกันไปเรื่อยๆ หมายความว่าอะไร หมายความว่านักมวยปล้ำคนหนึ่งเนี่ยครับ จะมีเรื่องราวที่ ยาว และต่อเนื่อง จะไม่ใช่แค่เอาหนึ่งเดือนจบ สองเดือนจบ บางคนมีเนื้อเรื่องยาวกันเป็น ปีๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นช่วงหนึ่งนะครับที่เรื่องราวไม่เคยพ้นไปไหนเลยระหว่าง กลุ่ม Evolution นะครับ ก็จะมีตัวหลัก สี่ คนก็คือ Triple H Ric Flair นะครับ Randy Orton แล้วก็ Batista WWE ใช้เวลาในการปั้น section กลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ย เป็นระยะเวลาอย่างยาวนานมากๆนะครับ หรือแม้กระทั่งกลุ่มของ The Shield นะฮะ ก็ใช้เวลาในการปั้นอย่างยาวนาน นั่นก็คือการทำให้เรื่องราวมันต่อเนื่อง นักมวยปล้ำเหล่านี้จะต้องโผล่หน้ามาในกล้องโผล่หน้ามาในอีเวนท์ทุกๆครั้งที่มีโชว์นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยโมเมนตัมต่างๆที่สร้างขึ้นมามันก็จะ drop ลงไปตามกาลเวลานะครับ ดังนั้นแล้วการปรากฏตัวอย่างต่อเนื่องก็เป็นเรื่องที่จำเป็น นะครับ ถามว่า เรื่องนี้เกี่ยวยังไง ในเมื่อ นักมวยปล้ำกลุ่มหนึ่งนะครับจำเป็นที่จะต้องออกมาหน้าโชว์อย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็ต้องบอกได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสล็อตหรือว่าพื้นที่ ของนักมวยปล้ำนั้นๆเนี่ยจะถูกกำหนดค่อนข้างตายตัว นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเอาเป็นกลุ่ม Evolution แล้วกันนะครับ มีสมาชิก สี่ คน นะฮะ สมมุติว่า ในหนึ่งอีเวนต์โควต้าของนักมวยปล้ำที่จะได้ปรากฏตัวในโชว์นี้ มี สามสิบ คน นะครับ สามสิบ คนเนี่ย ตำแหน่ง สี่ คนเนี้ย จะอยู่ที่กลุ่ม Evolution อย่างแน่นอน นั่นหมายความว่าจาก สามสิบ เหลือ ยี่สิบหก นะฮะ ทีนี้ มันก็จะไม่ได้จำกัดแค่กลุ่มของ Evolution แหละ เรื่องราวของเขาก็จะต้องมีฝั่งตรงข้าม มวยปล้ำจะต้องมีสองฝั่งเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ย Evolution สี่ คนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะต้องมีอีก สี่ คน ซึ่งเป็นนักมวยปล้ำที่เป็นตัวใหญ่มากก็ไม่ได้ เพราะว่า character ของ Evolution คือต้องออกมาชนะคนอื่นๆ นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Evolution มี สี่ คน สัปดาห์นั้นก็ต้องมีอีก สี่ คนที่เป็นคู่ต่อสู้ของ Evolution เท่ากับว่า แปด แล้ว แปด จาก สามสิบ นะครับ เหลือ ยี่สิบสอง ที่นะฮะ เท่ากับว่า สล็อตที่เปิดมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หายไปกับกลุ่มนี้นะครับ ส่วนหนึ่งทำให้นักมวยปล้ำคนอื่นๆเนี่ยมีพื้นที่ที่จะเข้ามาในโชว์แต่ละโชว์เนี่ยน้อยลง แล้ว ดับเบิลยู อี เองเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องราวชูแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีการโชว์เรื่องราวอย่างน้อยๆ สอง เรื่องราวในหนึ่งโชว์นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ บางโชว์เนี่ย สามหรือสี่ เรื่องราวด้วยซ้ำนะครับ เป็นคู่เอก เป็นแชมป์ เป็นเพื่อนแท็กทีมหักหลังกัน เป็นคู่ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันก็จะมีเรื่องราวมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละเรื่องราวต้องใช้นักมวยปล้ำคนเดิมอย่างต่อเนื่องและใช้สล็อตนั้นต่อไปเรื่อยๆ นึกออกไหมครับ หนึ่งปี Evolution ต้องการ แปด สล็อตเพื่อบิวขึ้นมา เพราะฉะนั้น แปด สล็อตเนี่ยก็จะอยู่ไปหนึ่งปีนะฮะ ถัดมาเป็นคู่แท็กทีม สมมุติว่าช่วงที่เป็นเจฟฮาร์ดี้กับแมทฮาร์ดี้ออกมาสู้กันมีปัญหากัน อย่างน้อยๆ สาม เดือนเรื่องราวของ story ของสองคนนี้กว่าจะจบ ก็สองคนนี้จะกินสล็อตไปอีก สาม เดือน นึกออกไหมครับ ถ้า Evolution สี่ คน แปด คน แล้วไม่มีแชมป์เข้ามาเกี่ยวข้อง นั่นหมายความว่าจะต้องมีสล็อตสำหรับแชมป์ต่างๆในหนึ่งโชว์อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่อเนื่องของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นปัจจัยหลักนะครับ อยู่ที่ว่าค่ายนั้นเนี่ยจะชูโรงใครช่วงไหน จะสังเกตได้ว่านักมวยปล้ำบางคนหายไปจากจอเลยในขณะที่ค่ายกำลังชูอีกคนหนึ่งอยู่นะครับ ก็คล้ายๆว่าได้พักร้อนนั่นแหละ แต่ว่ามันจะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนที่กำลังพีคๆจะได้หยุดไหม ผมว่าก็น่าจะยาก เพราะว่าเขายังคงมีเรื่องราวต่อไปเรื่อยๆ เป็นตัวดีบ้าง เป็นตัวเลวบ้าง สลับกันไปมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้การใช้นักมวยปล้ำอย่างเหมาะสมเนี่ยเป็นไปได้ยากเลยก็คือจำนวนของนักมวยปล้ำนะฮะ ต้องยอมรับว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีนักมวยปล้ำเยอะมาก เยอะมากๆนะครับ ใช้คำว่าน่าจะหลักร้อยคนได้นะครับ ถึงแม้ว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี จะมีโชว์มากมายก่ายกองก็แล้วแต่ แต่นักมวยปล้ำหนึ่งร้อยคนครับ ก็ไม่สามารถที่จะ cover พวกเขาได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะมีนักมวยปล้ำที่ฝีมือดีแต่ไม่ได้ใช้งาน เยอะแยะมากมายนะครับ เปรียบเทียบกับ ค่ายอื่นๆ อย่างเช่นค่ายอินดี้บางค่ายมีนักมวยปล้ำอ่ะประมาณ นักมวยปล้ำประจำในค่าย สิบ คน ยี่สิบ คนนะครับ แล้วจัดโชว์ครั้งหนึ่งก็จะดึงนักมวยปล้ำคนอื่นๆ เข้ามาแจมจากค่ายอื่นๆ นะครับ เพราะว่า WWE ไม่รับฟรีแลนซ์นะครับ แต่ทว่าค่ายอินดี้เนี่ยสามารถรับฟรีแลนซ์ได้ ฟรีแลนซ์ก็คือนักมวยปล้ำที่ปล้ำค่ายไหนก็ได้โดยที่ไม่ได้สังกัดค่ายใดค่ายหนึ่งนะครับ อาจจะเซ็นสัญญาแบบว่าอ่ะสอง สองปี เอ้ยไม่ใช่สองปี อาจจะเซ็นสัญญาสองเดือนสองอีเวนต์หรืออะไรแล้วแต่นะครับ แต่ว่าเป็นการจ้างเป็นงานงานไปไม่ได้สังกัดค่ายใดค่ายหนึ่งรับงานได้ทุกค่ายนะฮะ แต่ ดับเบิลยู อี ไม่มีฟรีแลนซ์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีนักมวยปล้ำส่วนหนึ่งที่กันไว้สำหรับแทนนักมวยปล้ำคนอื่นๆนะฮะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีนักมวยปล้ำหนึ่งร้อยคนจัดอีเวนต์ให้สัปดาห์ละสามวันก็ไม่เพียงพอ นะครับ เพราะว่า Raw ก็จะมีกลุ่มนักมวยปล้ำของเขา SmackDown เอ็น เอ็กซ์ ที ก็จะมีกลุ่มนักมวยปล้ำของตัวเอง ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยก็ไม่เกิน ยี่สิบ คนในแต่ละโชว์ นะครับ แล้วในปัจจุบันเนี่ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ เซ็นสัญญาเข้ามานะครับ มากมายก่ายกอง เพราะว่าเกิด ค่ายอีกค่ายหนึ่งก็คือ เอ อี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็เลยกว้านเซ็นสัญญานักมวยปล้ำเข้ามาอย่างมากมาย ใครดูมีฝีมือ ใครดูมีเรื่องมีราวที่น่าสนใจ ดึงเข้ามาเข้าตัวเองไว้ก่อน นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทำ เพราะฉะนั้นนักมวยปล้ำที่เข้ามา ก็จะมี มากเกินความต้องการ ของการจัดอีเวนต์มวยปล้ำนึกออกไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็คงไม่แปลกใจที่ว่าทำไมนักมวยปล้ำที่อยู่ในค่ายอินดี้นั้นเก่งเหลือเกินนะครับ แต่ว่าเข้าไปอยู่ใน ดับเบิลยู อี กลับไม่ได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่ นะฮะ อันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องของ เรื่องราวที่ ดับเบิลยู อี มีปัญหาเรื่องที่เด็กเอาท่ามวยปล้ำยากๆไปใช้ไปเล่นกันแล้วเกิดอุบัติเหตุจนเป็นเรื่องราว ใหญ่โตนะครับ อันนี้เรายังไม่พูดถึงเนาะ แต่พูดถึงเรื่องของว่าจำนวนของนักมวยปล้ำเนี่ยมันมีมากเกินความต้องการ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนไหนที่เขาดันอยู่แล้ว เขาก็ดันคนนั้นต่อไปนะครับ คนไหนที่เพิ่งเข้ามาก็ต้องดูว่าจะเสียบตรงไหนได้บ้าง แล้วก็นักมวยปล้ำที่เข้ามาภายหลังเนี่ย มีใครบ้างที่ดึงดูดสายตาของคนดูได้ อันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับ ผมชอบ เอ เจ Styles ในตอนที่เขาเข้ามาใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ใหม่ๆ ถ้าใครสังเกตลูกเล่นของ เอ เจ Styles คือการเล่นกับเชือก อันนี้เนี่ยบอกเลยว่า ไม่มีใครทำมาก่อน นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าค่ายอินดี้อื่นๆน่ะ มีคนเล่นเชือกแบบนี้ไหม คือการตกเชือก คือการโดนเหวี่ยงอัดเชือก ถ้าตกเชือกของเขามันดูรุนแรงแล้วก็อันตรายมากๆ หลังๆเนี่ย เอ เจ ไม่ได้ทำแล้ว แต่ในช่วงเปิดตัวครับ ลองย้อนกลับไปดูได้เลยว่าในช่วงเปิดตัวที่ไม่ใช่ในใน Royal Rumble นะ ในช่วงเปิดตัวที่ปล้ำใน Raw ใน SmackDown อะไรพวกนี้ครับ เอ เจ Styles ตกเชือกได้น่ากลัวมาก แล้ว checkpoint มันอยู่ตรงนั้นครับ checkpoint มันคือคนดูจดจำรูปแบบของ เอ เจ Styles โหตกเชือกแรงว่ะ มี moment ให้คนพูดถึง value ของ เอ เจ Styles พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นผลให้เขาได้รับชัยชนะในสิ่งต่างๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ต่อมานะครับ เราพูดถึงเรื่องของจำนวนไปแล้วหนึ่งค่ายมีนักมวยปล้ำหนึ่งร้อยคน เราไม่สามารถกระจายความความต้องการความเท่าเทียม แล้วก็ความโดดเด่นให้กับทุกคนได้แน่อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของอะไรล่ะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับ ที่มีนักมวยปล้ำมากมายก่ายกอง และเป็นนักมวยปล้ำในระดับตำนานทั้งสิ้น สุดท้ายเนี่ยก็หาบทที่สวยงามให้กับทุกคนไม่ได้จนมีปัญหาการหลังฉาก แล้วก็มีเรื่องของค่าตัวที่มากมายจนสุดท้ายสมาคมก็ต้องปิดไปนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความเหมาะสมแล้วกันนะครับ บทความเหมาะสมของบทที่จะได้รับ ต้องบอกว่าใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็มีบทบาทอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ จอมพลังนะครับ เอ่อ นักมวยปล้ำฝีมือดีนะครับ นักมวยปล้ำฝีปากกล้า คู่แท็กทีม แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวตลกนะครับ วนๆกันอยู่อย่างนี้ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวละครเท่านั้น แต่ว่านักมวยปล้ำที่เป็นตัวแบบเนี้ยจะมีมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเราพูดเรื่องของจอมพลังนะครับ จอมพลังเนี่ยย้อนกลับไปนู่นก็บิ๊กโชว์นะครับ เป็น The Great Khali นะครับ ตัวใหญ่ๆ Big Big แล้วก็ที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งก็คือวลาดิเมียร์คอสลอฟป่ะ ที่เป็นรัสเซียครับ แล้วก็เป็นหน่วยก้านบ้าพลังอ่ะ อัดทุกคนชนะแม้กระทั่ง Undertaker มาแล้วอ่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็บทตันเราก็ไปไหนไม่ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของใครล่ะ เอ่อ บล็อกเลสเนอร์ เอ่อ โกเบิร์ก พวกนี้สายจอมพลังปีศาจนะครับ ตอนนี้หลักๆก็จะเป็นบรอสโตแมนนะ ถ้าผม ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะ บรอนสโตแมน ก็คือจอมพลังของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในตอนนี้นะครับ มีการแบบว่าโห ถ้าตอนนั้นนี่คือยกรถอะยังโหดนะครับ ก็บิวในเรื่องของเป็นการเป็นเป็นจอมพลังไปนะครับ นักมวยปล้ำฝีมือดีนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเดนิเอลไบอันนะครับ ย้อนกลับไปเป็นใครล่ะ เอ่อ เป็นนักมวยปล้ำผู้ยิ่งใหญ่ที่ล่วงลับอย่างคริสเบนวานะครับ เอ็ดดี้เกเรโล เอ่อ จริงๆเวลเลียมลีเกิลก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำที่มีเทคนิคที่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าบทบาทของเขานั้นดูไม่ได้โชว์ฝีไม้ลายมือเต็มที่สักเท่าไหร่นะฮะ ปัจจุบันก็เป็นเดนิเอลไบอันนะครับ มีใครอีกล่ะ เอ เจ Styles นะครับ เป็นนักมวยปล้ำที่ ทำแมตช์ได้ดีแล้วกันมีเทคนิคการปล้ำที่ดีนะครับคู่ tag team ย้อนกลับไปสมัยนู้นเลยก็จะเป็นเอ่อ Hardy Boyz เนาะเป็น Dudley Boyz เป็นเอ่อ Edge and Christian เป็น Chris Jericho เป็นวานะครับย้อนกลับไปนะครับต่อมาก็จะเป็น section เป็นเอ่อ tag team อย่างอะไรล่ะ หลายๆทีมนะครับแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นพวกแบบว่า New Day เอ่อ The Club นะครับหลังๆเนี่ยถ้าสังเกต WWE เนี่ยจะใช้เป็น section ซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับคือ section ก็คือกลุ่มสามคนสี่คนอะไรเงี้ยแล้วแต่นะฮะทีนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของความเหมาะสมแล้วกันนะครับต้องบอกว่าแต่ละคนมันจะต้องในสมาคมเนี่ยครับใน WWE ต้องมีบทบาททุกบทบาทเพื่อจุนเจือซึ่งกันและกันถ้า WWE นักมวยปล้ำทั้งหมดในค่ายในค่ายเนี่ยครับใช้เรื่องของ skill เลยใช้เรื่องของการปล้ำโอ้โหมันมากถูกใจแฟนๆเต็มที่นักมวยปล้ำที่เป็นจอมพลังนะครับนักมวยปล้ำที่เป็นเน้นเรื่องราวการพูดคุยแสดงบทบาทสีหน้าท่าทางแล้วก็นักมวยปล้ำที่เป็นส่วนของตัวตลกเนี่ยก็จะถูกดับไปโดยปริยายนะครับซึ่งต้องบอกว่า WWE มีความเป็นรายการทีวีมากกว่ามวยปล้ำอีเวนต์อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องรู้ว่าเขาจะต้องชูอะไรในหน้าจอโทรทัศน์เพื่อขายสินค้าต่างๆนะครับลองนึกสภาพดูว่าถ้าในหนึ่งอีเวนต์ของ ดับเบิลยู อี นะครับมีอ่ะแปดคู่นะครับมีแปดคู่นักมวยปล้ำทุกคนเก่งหมดแมตช์ดีทั้งแปดคู่จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นทุกคนจะพูดว่าโอเคโอ้แมตช์สนุกมากแต่มันจะไม่มีอะไรให้จดจำนะครับต้องยอมรับว่าการทำการตลาดของ ดับเบิลยู อี สำหรับบร็อกเลสเนอร์เนี่ยดีมากนะครับใช้คำว่าดีมากเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนจดจำบร็อกเลสเนอร์ได้ทุกคนจดจำบร็อกเลสเนอร์ถึงแม้มันจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนะครับนักมวยปล้ำพาร์ทไทม์จอมขี้เกียจแชมป์ที่ไม่โผล่หัวมาเลยหรือนักมวยปล้ำที่จบแมตช์เร็วมากๆมึงขี้เกียจปล้ำทุกอย่างมันแย่แต่ทุกคนพูดถึงบร็อกเลสเนอร์นึกออกไหมครับถ้าเราพูดถึงว่าเฮ้ยรอสัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจนี่ไงบล็อกออกมา เอฟ ไฟว์ ใส่คนแล้วก็เดินกลับไปแชมป์แม่งโผล่มาแค่นี้รับเงินสูงชิบหายแต่คนพูดถึงมากคนพูดถึงไปในวงกว้างมากนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในโชว์นะครับจำเป็นที่จะต้องมีอะไรให้คนกลับไปพูดถึงและกระจายสิ่งที่เขานำเสนอออกไปต่อคนอื่นๆลองนึกสภาพว่าถ้า คนที่ เป็นจอมเทคนิคปล้ำดีอย่างแดเนียลไบรอัน ได้รับบทจอมพลังจะเป็นยังไง บทบาทมันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับแล้วก็ความจุนเจือความ ความสมจริงความน่าสนใจมันจะเพี้ยนไปหมด นะฮะความเป็นรายการทีวีเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ด้วยความที่เขาทำมวยปล้ำ ให้มันอยู่ในรูปแบบของทีวีอะครับ เราต้องยอมรับว่ามัน เรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์มีส่วน มากๆในการที่ ทำให้รายการนั้นน่าสนใจ นะครับอันนี้ ผมไม่ได้โจมตีนะครับผมไม่ได้โจมตีนะแต่ว่า เอ อี ดับเบิลยู เองนะครับก็ยังคงให้เจริโก้เป็นแชมป์คนแรกของสมาคม เพราะว่า เมื่อมันเป็นรายการทีวีแล้วเนี่ยคริสเจริโก้เอาอยู่มากๆเขาสามารถ control เขาสามารถดึงคุณค่าของแชมป์ให้มันสูงขึ้นให้มันมี value มากขึ้นนะครับในขณะที่ถ้าเราพูดกันตรงๆคริสเจริโก้แก่แล้วนะ แล้วก็การปล้ำก็ไม่ได้หวือหวานักมวยปล้ำหลายคนใน เอ อี ดับเบิลยู ปล้ำดีกว่าเจริโก้เยอะแยะ นะครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ย เมื่อมันเป็นรายการทีวีแล้ว นักมวยปล้ำจำเป็นที่จะต้องมี skill อย่างอื่น ด้วย นะครับไม่ใช่ว่าแค่ปล้ำมันอย่างเดียวจะต้องมี skill อย่างอื่นที่อยู่หน้าจอแล้วคนดูรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจ อยากดูคนคนนี้ในสัปดาห์ต่อไป นะครับถึงแม้ว่าการปล้ำของเขาจะไม่ได้สนุกสนานมากมายก่ายกองขนาดนั้นแต่ว่า ความน่าติดตามครับคนอยากดูคนนี้ต่อไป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 ก็ทำให้คุณเป็นนักมวยปล้ำที่ประสบความสำเร็จได้แล้วเหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแปรของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็มีหลายอย่าง นะครับวันนี้เนี่ยหลายๆคนพูดว่าโห เอ อี ดับเบิลยู ใช้นักมวยปล้ำได้ดีจัดแมตช์ได้สุดยอดสนุกแต่ว่า ลองตั้งคำถามเล่นๆครับว่าถ้าวันหนึ่ง เอ อี ดับเบิลยู เป็นค่ายที่ใหญ่ มากกว่านี้ ซึ่งตอนนี้ก็ใหญ่อยู่แล้วนะแต่เราพูดถึงในกรณีที่ว่า เอ อี ดับเบิลยู เซ็นสัญญานักมวยปล้ำมาหนึ่งร้อยคน หรือว่าห้าสิบคน นะครับถ้า เอ อี ดับเบิลยู มีนักมวยปล้ำห้าสิบคน ความกระจายความเหมาะสมเนี่ย จะยังคงเป็นที่น่า พอใจสำหรับทุกๆคนไหม นะครับ เราต้องบอกว่า แมตช์ของ เอ อี ดับเบิลยู น่ะน่าจะดีอยู่แล้วล่ะ นะครับในการปล้ำของเขาเนี่ยเพราะว่านักมวยปล้ำแต่ละคนก็มากฝีมือเนาะ ตัวแมตช์เนี่ยอาจจะดีนะครับแต่ว่า ถ้าคนมันเยอะกว่านี้ นะครับความต้องการนักมวยปล้ำและเงื่อนไขมันเยอะกว่านี้อย่าลืมว่า เอ อี ดับเบิลยู เป็นค่ายที่ยอมให้นักมวยปล้ำไปปล้ำค่ายอิสระอื่นๆได้ นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้านักมวยปล้ำคนไหนเป็นแชมป์ของค่ายใดๆอยู่ ก็จะมีปัญหาเรื่องของเงื่อนไขว่าถ้ามาปล้ำห้ามแพ้นะ ซึ่งเรื่องราวของค่ายอิสระกับค่ายของ เอ ดับเบิลยู จะขัดกันหรือเปล่า นะครับ ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาที่ผมเห็นก็คือแพ็ก แพ็กที่เป็นแชมป์อยู่แล้วก็มาปล้ำสุดท้ายตัดสินกันไม่ได้ว่าจะยังไงก็ต้องเปลี่ยนตัว นะครับ ให้นักมวยปล้ำคนอื่นมาเสียบแทน เงื่อนไขต่างๆมันมีอยู่ในทุกๆค่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูว่า นักมวยปล้ำในแต่ละค่ายในแต่ละที่ เหมาะสมกับสิ่งใดแล้วก็จำนวนมากพอไหมนะครับ อย่าง ถ้าอยากพูดถึง setup setup นักมวยปล้ำค่ายไม่พออยู่แล้ว นะครับ นักมวยปล้ำของ setup มีอยู่ หก เจ็ด แปด คนจัดอีเวนต์ไม่ได้คนมันน้อยไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดึง นักมวยปล้ำฟรีแลนซ์จากที่อื่นมานะครับ หรือว่านักมวยปล้ำจากค่ายอื่นๆมา เพื่อให้ทุกคนได้มีแมตช์ที่ดีแล้วก็ มีอีเวนท์ที่สมบูรณ์ นะครับ การผลักดันก็จะง่ายขึ้น เพราะว่ามีนักมวยปล้ำอยู่ไม่กี่คน มันโยนบทให้กันได้นิดหน่อย แบบนิดเดียวก็ถึงแล้วนึกออกไหม เพราะว่าวงมันมันแคบมาก แต่ถ้าวันหนึ่ง setup มีนักมวยปล้ำสามสิบคน มันจะต้องมีการคัดและคนไหนจะอยู่ในระดับ high card นึกออกไหมครับ คือ top card นักมวยปล้ำ top card ที่เป็นแถวหน้าของสมาคม mid card ที่เป็นตัวกลางๆ ชิงแชมป์ยกตัวอย่างเช่น เป็นชิงแชมป์อินเตอร์ ชิงแชมป์ ยู เอส ชิงแชมป์ tag team แล้วก็มีนักมวยปล้ำ low card ที่เป็นตัวแพ้ให้กับคนอื่นๆ สม่ำเสมอ นะครับ อันนี้ก็พอมันเยอะก็จะต้องมีการแบ่ง มันเป็นธรรมชาติของมวยปล้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเอาใจ เชียร์นักมวยปล้ำที่ตัวเองชื่นชอบ ไม่ว่าเขาจะได้รับบทบาทแบบไหนก็ตาม นะครับ นักมวยปล้ำบางคนก็โอเคที่ได้รับบทบาทแบบนั้น บางคนก็ไม่โอเค แต่ว่าเขาก็ต้องทำในสิ่งที่เขาจะต้องทำต่อไป ก็อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยนักมวยปล้ำที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ แล้วก็สนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ นะสำหรับวันนี้พอดแคสต์ของ Paksa ในเรื่องราวของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ใช้มวยปล้ำได้อย่างเหมาะสมหรือไม่เนี่ย ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใน episode หน้าสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ฝันดี แล้วก็มีสุขภาพที่ดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ